ครับสวัสดีครับอู่ชัยโตลพบุรีครับวันนี้เป็นศุกร์ที่แปดนะครับ มีนาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ เอ็กซ์ วัน คันนี้นะฮะเหลืออะไหล่พรุ่งนี้มานะครับออยเครื่องแท้ครับ นะเบิกศูนย์ครับ ก็ น่าจะเหลือคันเดียวแล้วครับรถคุณพรศักดิ์ละฮะนะ คันนี้รอลูกค้ามารับนะครับคันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ส่วนคันนี้เสร็จแล้วครับนครสวรรค์นะฮะ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าคืนนี้แหละครับ ว่ารถเสร็จแล้วนะฮะ ก็ ทำเท่านี้ไปก่อนนะครับเหลืออีกหลายรายการเหมือนกันนะฮะแต่ก็โอเคแล้วล่ะ นะ ควันไม่ไหลครับรอบเครื่องเป็นปกตินะฮะ ก็ ค่อนข้าง ระดับหนึ่งครับนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเติมอีกครับนะ ก็ตอนนี้เจ๊กุ๊กนะฮะ จะพาเราไปสระบุรีนะครับนะไทเกอร์สตาร์ทเครื่องแล้วครับเนี่ย วอร์มรอแล้วฮะ นะก็เดี๋ยวผม ปิด เชือกนิดนึงนะครับ ก็ท่านไหนที่ขับรถเก่านะครับนะผมก็เป็นแรงบันดาลใจให้แล้วกันนะครับ นะผมก็ทำคลิปทุกวันนะฮะเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะไทเกอร์กำลังสตาร์ทรถนะฮะ ก็ฝากไว้นะฮะ นะรถยี่สิบเจ็ดปีนี้ครับนะ Volvo เก้าสี่ศูนย์ครับ นะยังเดินทางไกลได้ smooth อยู่ครับ นะไร้กังวลครับนะ วิ่ง เดินทางได้ตามเวลาครับ นะ ก็ ฝากไว้นะครับ เป็น แนวทางนะฮะผู้ที่ใช้รถเก่านะครับ แล้วก็ไม่อยากส่งค่างวดนะครับ นะครับ ก็ อยากจะเอารถเก่านะครับ เอามาไว้ เป็นความหลังนะฮะ อาจจะซื้อมาสมัยป้ายแดงนะครับแล้วก็ถูกจอดไว้นะครับเหมือนมันไม่มีค่านะครับ นะเมื่อท่านได้รถใหม่แล้วนะครับในยุคนี้นะครับ ก็เบื่อที่จะซ่อมครับใช้เงินเยอะใช่ไหมฮะนะ ก็ผมฝากไว้เป็นแนวทางครับ นี่ฮะไทเกอร์ครับ ขึ้นกันไปเต็มรถแล้วครับ เจ๊ไปแล้วนะฮะ นะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ วันนี้เดี๋ยวถามเจ๊นะไปไหนไม่รู้ครับผมมีหน้าที่เหมือนเดิมครับ ตามไปนะฮะ ก็ เป็นแนวทางนะครับผมก็จะทำแทบทุกวันแหละครับเป็นคลิปรถเก่านะฮะนะการเดินทางก็เพียงแค่ส่วนประกอบของผมเท่านั้นนะฮะ นะส่วน เจตนาก็คือถ่ายให้ท่านเห็นว่ารถคันนี้พาเราไปสถานที่นั้นสถานที่นี้นะฮะ นะวิ่งตลอดครับ นะจะได้รู้นะฮะว่า รถเนี่ยพร้อมครับโอเคนะฮะไป ว่าไงเจ๊
สร้างความลำบากให้พี่แพทอีกแล้ว
ฮะ เจ๊ว่าไงครับ
ใช่
ไปไหนเลยครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไปไหนเอ่ยไปทุกเย็นเลยนะ
ไปไหนนะ ไปไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ไปไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณที่จังหวัด
สระบุรี
สระบุรีอ่าใกล้ๆเรานี่นะ ประมาณสักเท่าไหร่ห้าสิบกิโล
ถึงมาก็
ประมาณห้าสิบกิโลเนาะจากตรงนี้
ไม่รู้
ใครเนี่ยมัดผมเนี่ยใครมัดผมผู้ชมพูบายบายกันเถอะ บายบาย เอฟ ซี กันบายบาย บาย
โอ้
อ่าโอเค อ่ะไปไทเกอร์ก่อนนะ เก้าสี่ศูนย์ไทเกอร์ขับทุกวันเลยนะไม่เมื่อยเหรอ ฮะลูก
ไม่เมื่อยตอนนี้กำลังสด
ไม่เมื่อยใช่ไหมกำลังสดอายุน้อยนะมีแรงขับก็ขับไป ก็ เป็นแนวทางนะครับ
ยี่สิบ
เดี๋ยวนะพอดีมือไม่ถนัดเลย อ่ะ อ่ะลาเซียบ๊ายบายกันบ๊ายบายลูกนี่หันมาบ๊ายบาย บ๊ายบายกันบ๊ายบาย ทุกจ้ากันโอเค
แม่ตอนนี้แม่ไปไหน
ยังเห็นนะขนาดอยู่อย่างนี้เอียงข้างเห็นนะอ่า
ตอนนี้แม่ไปไหน
อ่ะ จุ๊บก่อนส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บแม่ลูก
แม่ตอนนี้แม่ไปไหนก่อน
หันไว้ก่อนดิหันไว้ก่อนหันมาส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
เอาแม่ซื้อของ
ส่งจุ๊บ โอเคครับก็ถนนเส้นเดิมนะเส้นนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปทางสระบุรีนะฮะเราก็ต้องผ่านเส้นนี้นะครับเส้นเรือนจำนะ
ดูก่อนว่ามีหรือไม่
ที่เพิ่งสร้างใหม่
อ่าถ้าไม่มีก็ต้องไปอีกแบบ
ก็
เป็นแบบกลมๆลาก
ผ่านเส้นเดิมครับ เหมือนทุกวันนะ
สีแดง
พ้นล่มป่าหวายนะครับข้างหน้า
อุ้ยน้องด้วยนะ
อ่า
ห่างสักประมาณ
ไปให้ถูกไปเลย
กิโลนึงครับจากตรงนี้ หนึ่งกิโลเมตรนะครับจาก จากวงเวียนพระนารายณ์ครับ
สีแดงนะแม่
ถึงวงเวียนพลล่มนะฮะอยู่ประมาณกิโลเศษๆฮะ
เอาสองอันได้ไหมอ่ะ
นะครับ
แม่
อันเดียว
ก็
เดียวโลก
อยากได้ปลาฉลาม ได้โอเคแล้วก็ลูกอม
เหมือนเดิมฮะเป็นแรงบันดาลใจนะรถเก่า กี่ปีนะไทเกอร์ยี่สิบเจ็ดปีเนาะท่องมาสุคูณแล้วเนาะ ว่ารถเก่าสามารถวิ่งได้ดีนะ ยังยืนยันอยู่ใช่ไหมว่าวิ่งได้ดี ครับ นะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะทุกวันเลย ออกกันทุกวันไม่รู้จะพูดอะไร เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงที่นู่นถ่ายด้วยคลิปแล้วกันฮะนะพ่อท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ก็ ผมถ่าย แค่ให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับว่าได้นำรถ
สีว่า
อายุกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับออกมาวิ่งจริงนะฮะ แล้วก็พยายามจะวิ่งไปวิ่งมาให้ท่านเห็นนะฮะว่ามันวิ่งได้จริง นะครับ อ่าไม่ใช่ว่า อ่าบอกว่ารถยี่สิบเจ็ดปีแล้ววิ่งไม่ได้นะนะ เดี๋ยวมานั่งโต๊ะแล้วบอกวิ่งไปนู่นไปนี่นะท่านก็ไม่เห็นภาพนะก็อยากให้เห็นภาพว่ารถใช้งานได้ทุกวันจริงๆนะครับก็จะทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆแหละครับ นะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ นะ ก็ดูเจ๊กุ๊กนะยังไม่เบื่อเลย บอก เอฟ ซี เพิ่งเบื่อนะ ก็ทำคลิป รถเก่า แล้วก็ ทำคลิป ถ่ายเจ๊กุ๊กกับลูกทุกวัน
เบื่อ
<laughs> ไปไหนไปด้วยกัน
เอฟซีเบื่อ
นะ
เอฟ ซี เบื่อ
เบื่อไหม ไม่เบื่อหรอก <laughs> เนาะ ก็โอเคมีอะไรพูดไหม นั่งรถเก่าทุกวันไหมอยากนั่งรถใหม่ไหมถามจริง
ไม่อยาก
<laughs> ไม่อยากไง
อยาก อยาก อยากเอาที่
แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาสใช่ไหมอ่าตอนนี้ก็นั่งรถยี่สิบเจ็ดปีไปก่อนเนาะ
ที่
ก็ก็ยังไปไหนได้นะ ตามเวลาด้วยเนาะ ไปกลับ
มีโอกาสค่อยว่ากัน
มีโอกาสค่อยว่ากัน คนอื่นเขาขับรถใหม่กันแล้วนะ เขาไม่ขับรถเก่าเราก็กลัวไปเสีย
ก็แล้วแต่
นะ
แล้วแต่คนเขาจะชอบ
นะ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวเป็นคลิปสั้นๆครับบ๊ายบายก่อน จะจบแล้วนะอ่าเดี๋ยวถ่ายคลิปอีกรอบเดี๋ยวกลับมาใหม่
พอแล้วมั้ง
<laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคงต้องจบคลิปนะครับอ่าเนี่ยฮะที่เดิมครับ วงเวียนพระร่มป่าหวายนะครับ นะค่ายวัดชีลาลงกรณ์นะครับ นะที่เดิมฮะ
หลายรอบ
นะผมถ่ายทุกวันแล้วครับเพราะผมผ่าน
ด้วย
เวลาเข้ากรุงเทพผมจะผ่านเส้นนี้ตลอดครับ
วงเวียนนี้
กรมรบพิเศษที่หนึ่งนะครับ
เลยอ่ะ
นะฮะ
ตลอด
ไป ได้
ก็เราก็จะออกเส้นใบพัดนอกนะครับ นะแล้วก็มุ่งหน้า ไปที่สระบุรีนะฮะ
นี่
ก็ผ่านทางแยกโรบินสันลพบุรีนะฮะ
แม่
นะบางท่านยังไม่รู้นะลพบุรีมีโรบินสันนะครับ
ก็ผมมัดโบ
<laughs> บางท่านโทรมาถามนะว่าแต่ก่อนเคยอยู่ลพบุรีฮะ
แล้วก็ติดโบแล้วก็ไปโรงเรียน
แล้วก็ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วครับ
ก็ตก
นะท่านที่รับราชการนะครับ
ยาวเหรอ
ก็โทรมาคุยเรื่อยนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ
ไม่รู้ผมยาวแต่ตัดได้
ก็อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ เป็นเมืองข้าราชการนะ ตกเย็นก็หาอะไรกินกันแล้วครับ
โอ้ my god
อืม ก็ โอเคครับ
จะออกมาช้าทำไมวะ
ใจเย็นใจเย็น
ออก
ก็ฝาก
ใจเย็น
มาแปด
กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะฮะ
กว่า
ใจเย็น
ก็จะได้เป็นแรงบันดาลใจฮะนะที่ให้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่รถเก่าจะได้เข้ามาดูนะฮะนะว่าเราทำรถเก่าอยู่สองรุ่นนะ
ไม่ได้ แม่
โฟล์คคาราเวล ที สี่ นะกับ
แม่แกะนะ
วันโวเก้าสี่ศูนย์
แม่แกะ
นะครับ
ไม่แก่
ส่วนเบนซ์ก็ไม่ค่อยได้ทำนะเบนซ์คันเก่า ก็ใช้งบสูงครับเวลาเดินทางไกลทีใช้น้ำมันเยอะ
แกะนะ
เพราะว่ารถที่เราวิ่งเนี่ยไม่ได้ติดแก๊สนะครับ
แม่
ต้องแจ้งก่อน ว่าบางท่านเห็นว่าวิ่งไปวิ่งมาอาจจะคิดว่าติดแก๊สนะไม่ได้ติดแก๊สนะครับ ทั้ง
บ้านเราไม่นิยมติดแก๊สค่ะ
อ่าทั้งสองคันเลยนะครับก็ไม่ติดแก๊สนะฮะ
เพราะติดแก๊สแล้วมันไล่ยากค่ะ
ก็ อ่าติดแก๊สไล่ยากนะเจ๊กุ๊กบอก
แล้วมันก็พังทุกอย่างที่
รถพี่พรศักดิ์ติดแก๊สนะ
เออรถพี่รถรถรถ
พี่บอล
เอฟ ซี ติดแก๊สอยู่นะ ไปบ่นมากเดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี เฮ้ยรถเขาติดแก๊สอยู่นะ
ก็พูดเห็นป่ะเวลาซ่อมทีเห็นป่ะ
อ่า
มันเยอะไปหมดเลยไอ้ตรงไหนไม่เดี๋ยวสายนู่นแตกเดี๋ยวสายนี่แตกซ่อมตรงนั้นแล้วไปพังตรงนี้อีก
แต่มันประหยัดไง
อืม
นะอย่างรถคุณพรศักดิ์วันนี้ก็สายจะขับออกไปลองสายน้ำมันแตกอีก
<laughs> สายน้ำมันแตกอีก
น้ำมันรั่วเต็มพื้นอีกรถคุณพรศักดิ์ต้องมายกคอยใส่สายหลังรถกันอีก ก็ทำไปนะลองทีนึงก็เพิ่มมาอย่างหนึ่งลงไปทีก็เพิ่มมาอย่างหนึ่งเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไล่อีกทีครับนะน่าจะใกล้ครับเหลือรถรถคุณคันเดียวนะคุณพรศักดิ์
อยากส่งแล้วค่ะ
อ่าอยากส่งรถนะก็เหลือ ไล่สเต็ปเกียร์นิดนึงครับนะ ก็ใส่ใจแพ้ไปแล้วครับนะ เหลืออีกหนึ่งอึดใจฮะก็โอเคครับนะฝากไว้ด้วยฮะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับหัวใจออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟังรับชม อ่าว่าไงเจ๊บ๊ายบาย
ค่ะ
คุณชมพูบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
ไปทางไหนอะคะไปทางนู้นเหรอเออแล้ว
โอเคครับคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ลืมว่าต้องวิ่งทางนี้
ตลาดวันนี้ก็ต้องมาทางนู้นใช่ไหม
ลืม